สวัสดีครับพบกับผม ดรเฟิร์ส Archery Clinic นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันแล้วกัน ก็จากที่ได้คอมเมนต์มาว่าโอเค ให้ช่วยทำคลิปเกี่ยวกับ ธนูหน่อย ธนู พูดได้ยังไงดีอะประเภทไม่ใช่ประเภทด้วย เลเวลของธนูนะครับ ของการซื้อธนูของนักธนูที่สนใจเข้ามายิงใหม่นะครับ หรือคนที่จะเริ่มยิงธนูว่ามันมีอะไรบ้างยังไงเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเลยแล้วกัน เบื้องต้นนะครับธนูเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามี เรียกหลายคลาสเรียกเป็นคลาสดีกว่าน่าจะดูดีกว่าเนาะหลายหลายระดับหลายเลเวลขึ้นไปนะครับ เราก็จะเห็นมีขายตามเว็บต่างๆนะครับ ตามช็อปตามช็อปต่างประเทศ โอ้โหฟ้าผ่า <laughs> ตามช็อปต่างประเทศ ตามช็อปในไทยหรือแม้กระทั่งแอปส้มแอปฟ้าแอปแดง สารพัดแอปอะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเออคนคนที่กำลังจะเข้ามาเล่นเนี่ยหรือคนที่สนใจที่จะมีธนูเป็นของตัวเองเนี่ยจะเริ่ม ซื้อหายังไงนะครับ ทีนี้ เบื้องต้นเราต้องเข้าใจทำความเข้าใจกับตัวธนูก่อนนะครับที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วอาจจะพูดใหม่แล้วกันนะครับถ้าเป็นประเภทธนูนะครับก็จะมีประเภทหลักๆเลยก็จะเป็น recurve กับ compound นะครับ compound ก็เป็นธนูทดกำลังอันนี้ผมไม่ไม่มีนะครับแบบนี้ ถ้าเป็น recurve ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้นะครับ นะที่มีก้านที่แข่งในโอลิมปิกครับเราจะเห็นการแข่งเยอะแยะ compound ก็จะเป็นที่มีรอกทดกำลัง เนาะแล้วก็แล้วก็ยิงนู่นนี่นั่นทีนี้ในท้องตลาดก็จะเห็นพวกคัน teddy traditional ก็จะเป็นคันไม้นะครับเป็นคันไม้เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม พอดีมีอยู่คันหนึ่งโทษทีอาจจะหลุดเฟรม มันซ่อนอยู่นะครับก็จะเป็นคันไม้อันนี้อ่ะ นี่ก็จะเป็นคัน ที่เก็บไว้ ซื้อมาเพราะชอบไปเฉยอันนี้ไม่มีอะไรเลย นะครับ ตัวนี้ นะครับอันนี้ไม่ได้ขึ้นนะครับอันนี้วางไว้ก่อนอ่ะทีนี้เรามาดูกัน เวลาเราเริ่มซื้อเนี่ย นะครับต้องดูก่อนว่าเราชอบประเภทไหน ถ้าสมมุติเราจะยิง barebow barebow คือ recurve ที่ผมยกขึ้นมานะครับแต่ว่าถอดศูนย์ออกไป ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มกันแบบนี้มากกว่านะครับก็คือคันเปล่า barebow ภาษาไทยก็คือธนูไร้ศูนย์นะครับก็คือไม่มีศูนย์ถอดศูนย์ถอด strap ออกนะครับมันก็จะค่อนข้างเข้าถึงง่าย นะพอทีนี้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็น type ของพวกที่เป็นคันไม้ด้วยมันก็จะเป็น traditional bow เป็น เกี่ยวกับพวกคัน ที่เรียกว่า teddy อะครับคันไม้ต่างๆเนาะอ่ะจะเป็น type นี้ ทีนี้ ประเภทจบไปนะครับถ้าไม่เข้าใจไปย้อนดูได้นะครับในคลิปเก่าๆจริงๆผมก็ทำไปแล้วล่ะ ส่วนเรื่องระดับนะครับระดับของธนูต่างๆที่เวลาเราจะซื้อ สำหรับผมเองอ่ะผมแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเกรดอย่างแรกเลยก็คือเกรด hobby นะครับ hobby เลยก็คือยิงเล่นยิงอะไรไปอย่างเงี้ย ระดับที่สองก็คือเป็นเริ่มเริ่มจะใช้ยิงละยิงเพิ่มฝึกหัดเริ่มยิงแข่งแล้วเป็น beginner นะครับเป็นเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นใหม่ ลำดับที่สามเนี่ยก็จะเป็น ระดับกลางแล้วผมผมเรียก intermediate นะครับอยู่ระดับกลางแล้วจะ up ขึ้นมาหน่อย อีกอันสุดท้ายก็จะเป็นระดับ อาจจะเรียกว่าโปรก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่าระดับแข่งขันก็ได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อน อันแรกเลยให้ดู ให้ดูเป็น recurve นะครับระดับของ recurve แล้วกัน recurve จะง่ายที่สุดนะมันก็จะมีคันมี limb อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดู เป็น เป็นเกรด hobby แล้วกันอันแรกเลยเป็น hobby นะครับแต่ hobby ตัวนี้มันจะเป็นเป็นลักษณะของ ไอ แอล เอฟ แล้วทำไมถึงบอกว่า hobby นะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นคันที่ไม่ได้มี ยี่ห้ออะไรมากนะครับเอาไว้ยิงเล่นนะครับแต่มันก็ค่อนข้างปลอดภัยแหละระดับหนึ่งนะครับแต่ต้องดูด้วยนะเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรพวกเนี้ยนะครับผม ข้อข้อหนึ่งของของคันพวกนี้ใช้แข่งขันได้ไหมใช้แข่งขันได้แต่มันจะค่อนข้างยากเนื่องจากเขาทำมาเพื่อยิงเล่นๆนะครับยิงไม่ได้จะเข้าอะไรขนาดนั้นยิง hit or miss ยิงโดนไม่โดนยิงสนุกที่บ้านยิงขวดน้ำยิงอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ก็ยิงในที่ที่ปลอดภัยเนาะ มันก็จะ ข้อจำกัดคือมันที่ว่าเอาจริงๆเอาที่ผมเจอมาคือคันเล่นๆเนี่ยมัน alignment นะครับหรือความตรงของคันเนี่ยมันมันไม่ค่อยจะตรง มันเซ็ตยากนะครับพอยิงเล่นอ่ะไม่คิดอะไรมากคันมีตั้งแต่พันสองพันหลักร้อยก็มีนะครับลองดูเถอะในแอปต่างๆนะครับแอปส้มแอปแดงแอปฟ้าอะไรก็ว่าไปนะครับ กระเถิบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือจะเป็นเริ่มเริ่มเปลี่ยนการฝึกฝนอย่างธนูเริ่มเริ่มเข้ามาแล้วก็เลยเป็น beginner นะครับ beginner ส่วนมากก็จะเป็นคันเริ่มจะเป็นคันไม้แล้วคันไม้ที่ที่สนามใช้ Discovery กันนะครับส่วนใหญ่อันนั้นอ่ะเป็นคันเริ่มต้นนะครับเป็นคันเริ่มต้นเลยเพราะว่าพวกเนี้ยเขาเซตมาความตรงระดับหนึ่งอยู่แล้ว พวกเนี้ยก็จะใช้ในการฝึกฝนฝึกเด็กฝึกอะไรฝึกได้ในคันเริ่มต้นเลย นะครับเพราะว่า alignment หรือการเซตอะไรเนี่ยได้แล้วใส่ rest ใส่ plunger ได้นะครับ ทีนี้ถัดจากนี้ส่วนเรื่องราคาอย่างที่บอกมีหลายราคามากนะครับแนะนำถ้าเกิดเริ่ม เริ่มเป็น beginner เนี่ย ให้ไปหาโค้ชนะครับหรือไปหาสนามที่ตัวเองโอเคด้วยนะครับหรือคนที่ตัวเองไว้ใจนะครับหรือพอเป็นหรือเป็น มีความเข้าใจเกี่ยวกับธนูแล้วเนี่ยเป็นคนแนะนำนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นคัน beginner เหมือนกันอันนี้ก็เป็นคันที่ ราคาถูกนะครับใน ในพวก Shopee เอ้ยโอ้ยหลุดอะไรแก <laughs> แอปส้มแอปแอปฟ้านะครับทีนี้ก็จะเป็นคันเหล็กขึ้นมาแต่ก็จะเป็นคันเริ่มต้นอยู่นะครับส่วน คันระดับกลางลองดูว่า มันจริงๆผมแป๊บหนึ่งนะแต่ผมหยิบมา อ่ะอันนี้ นะครับพอดีอยู่อยู่ในห้องนะครับอันนี้แล้วกันนะครับเป็นระดับกลางมันก็อยู่ อันนี้เป็นของ Spy Gallery เป็นคัน Barebow นะครับเป็นคันผมตีว่าเป็นระดับกลางแล้วกันนะครับมันอยู่ราคาตกอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะ บวกลบ อันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วเป็นเป็นคันแรกที่ผมฝึกเนี่ยนะครับตัวนี้ยังเก็บอยู่นะครับ อย่างนั้น ต่อไปก็จะเป็นคันพวกคัน คันพวกคันตัวท็อปคันอะไรแล้วครับก็จะเป็นพวกเนี้ย พวกคันละสองหมื่นสามหมื่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ส่วนคันจบไปแล้ว แล้วก็มาลิ้ม ลิ้มหรือปีกลูกธนูพวกเนี้ย นะครับ นะ ปีกตัวคันตรงกลางนะที่ผมดูเนี่ยเป็นระบบระบบมาตรฐานจริงๆถ้าคนเริ่มใช้นะผมแนะนำให้ใช้ ไอ แอล เอฟ ก็คือ International Fitting Limb นะครับคือเป็นระบบมาตรฐานนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้อ่ะ เลเวลของ limb เหมือนกันนะครับ เกรดต่างๆ hobby ก็ พวกนี้เลยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย นะครับไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรยิงเล่นที่บ้านนะครับ หรือจะเป็นเกรดล่างนะครับอย่างพวก อะไรอะ ที่ผมผมเจอมาก็เนี่ยอย่างพวกจังซิ่งหรืออะไรประมาณเนี้ย อ่ะ เนาะ ทีนี้แบรนด์พวกเนี้ยมันไม่แน่นอนหรอกเพราะมันเป็นอารมณ์เหมือนประมาณ แบรนด์ใหม่แบรนด์จีนตีตลาด hobby มากกว่านะครับทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือพอเริ่มต้นเป็น เป็น limb ที่สำหรับฝึกฝึกแล้วก็จะมีขึ้นมาหน่อยอันนี้เป็นซาริด้านะครับ อันนี้เป็น limb เริ่มต้นนะครับที่ราคาเบาแล้วก็ใช้ได้นะครับแต่วันนี้ยี่ห้ออื่นอีกนะอย่างพวก ดับเบิลยู เอ็น เอส อะไรอะ เอส เอฟ Sebastian Fruit แล้วก็พวก เอ่อ บางทีจำชื่อไม่ได้ลองไป search ดูแล้วกันงงไปหมด ส่วน ระดับกลาง ขึ้นมาหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นพวก พวกไฟวิก หรือเรียกว่าฟรีวิกอะไรประมาณนี้อันนี้ limb เริ่มต้น เริ่มต้นของเขานะครับแต่ผมมองว่าก็ฝึกระดับกลางได้นะ ก็ทุกอันเป็น แอล เอฟ นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ up ต่อไปเราจะขยับเราจะอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้เอาไป trade อะไรได้ง่ายขึ้น อ่ะอันนี้อีกอันหนึ่งก็คือระดับกลางแล้วมันเป็นตัว อะไร Artores เซเว่น ก็คือตัวตัวตัว Salida เอ็กซ์ สิบ นั่นแหละครับ ตัวท็อปของค่ายเขานะครับ แต่ผมมองว่ามันอยู่ในเลเวล intermediate เฉยๆเลเวลกลางๆนะครับ มันไม่ได้ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเวลาเรายิง นะ อ่ะ พอจากนั้นมาก็ขึ้นเป็นตัวท็อปแล้ว พอตัวท็อปเนี่ยผมมีใหม่ใหม่สุดแค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวของของตัวนี้อ่ะตัวใหม่สุดที่ผมมี ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกเวียวิทพวกฮอยอะไรพวกเนี้ยครับ ขึ้นอยู่กับ รุ่นแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่า วัตถุดิบ ที่เขาทำนะครับ วัสดุวัตถุดิบนั่นนะครับ ทีนี้ limb ถูกกับแพงมันต่างกันยังไง อย่างแรกเลยก็คือ ตัววัตถุ ตัว material มันนะครับ นะตัวที่มาทำ สิ่งที่ต่างจากตรงนั้นมาก็คือประสิทธิภาพนะครับ performance ของมันที่มันต่างกัน เริ่มต้นใหม่อะครับ อาจจะแยกอะไรไม่ออก แต่พอยิงไปสักพักอะเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ย อันนี้มันตื้อ มันดึงไม่ออกหรือ limb ที่มันดีขึ้น คือ efficiency มันให้เยอะขึ้นก็คือเราออกแรงน้อยลงแต่ลูกไปได้ไวขึ้น หรือแม้กระทั่งลูกที่มันเสถียรขึ้น limb ที่มันฟาดเนี่ยมันดีดดีดเท่ากันทุกครั้ง อ่าอย่างคัน barebow ผมอ่ะ มันก็จะมี limb อีกประเภทหนึ่งที่ผมใช้มันเป็นระบบของ Hoyt นะครับ มันจะเป็นตัว Formula อันเนี้ย ถ้ามือใหม่ผมไม่แนะนำให้ไปยุ่งกับมันก่อนนะครับ เพราะว่ามันขายยากแล้วก็หาซื้อยากขายยาก แต่อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ไม่เกี่ยวกันอย่าง X Tour เนี่ยมันนานแล้วนะครับ มันหลายปีมากแล้วนะครับจะเป็น limb ที่ใช้ดีอยู่ มันดึงนุ่มๆอยู่นะครับ อืม ทีนี้ย้อนกลับมา พอวนไปโปรเยอะเกินไปแล้ว คือถ้าฝึกอะ ฝึกเลย ให้แนะนำการฝึกพื้นฐาน นะครับ จาก barebow ก่อน เอา barebow ให้แน่นเลย แล้วคุณจะขยับต่อไปทางไหน คุณจะไป compound คุณจะไป recurve คุณจะไป teddy มันง่าย ง่ายกว่าที่คุณจะไปเริ่มเริ่มจากศูนย์อย่างอื่นนะครับ ก็เริ่มจากคันเปล่าๆนี่แหละ ถ้ายิงเล่นที่บ้านก็หาซื้ออะไรก็ได้ ลองดูรีวิวลองดูอะไร แต่ถ้า จะเริ่มจริงจัง ผมแนะนำให้ไปหาโค้ชหาครูไปที่สนามธนูนะครับ พื้นฐานสำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่ฝึกพื้นฐานให้แน่นนะครับ มันไปต่อยากมากนะ อย่างครูหรือโค้ชหลายๆคนน่ะงานเริ่มใหม่อะครับจากศูนย์เนี่ยง่ายกว่างานที่จะต้องมาแก้ ให้นึกถึงภาพนักคนเตะบอลนะคือฉันเพิ่งมาเรียน basic เมื่อตอนโตอย่างเงี้ยซึ่งมันปรับปรับไม่ได้แล้วอะแต่อันนี้มันยังเฮ้ยยังปรับกันได้เริ่มเริ่มมาตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่พื้นฐานใหม่จากสนามไหนก็ได้ไปใกล้บ้านครับปรึกษาหาที่เรียน แล้วก็ ค่อยๆนะครับว่าดูว่าเราเราชอบไหมถ้าชอบก็ค่อยไปต่อไม่ชอบก็โอเคหยุดหยุดแค่ hobby ก็ได้บางคนชอบเหมือนผมอะผมก็ไปของผมต่อเรื่อยๆยิงเรื่อยๆสนุกกับมันมีความสุขกับมันแค่นั้นแหละครับธนูก็ ผมมองว่าเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งก็อาจจะซีเรียสนิดนึง <laughs> บางทีเนาะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงมาพบกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันวันนี้ก็ สำสำหรับผู้เล่นที่จะเข้ามาใหม่นะครับก็ลองหาข้อมูลดู หรือทักมาถามก็ได้นะครับในเพจ Facebook หรือ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ Archery Clinic นะครับ YouTube ก็เหมือนกันช่องเดียวกัน โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ